อันนี้นะเป็นคำถามที่รวบรวมมาให้ทั้งหมดนะกับสมาชิกที่ถามมานะเมื่อวานนี้ผมก็ได้ตอบไปแล้วนะที่เกิดระบบล่มระบบรวนเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้นะระบบล่มระบบรวนข้อมูลนะเว็บไซต์ค้างอะไรต่างๆนะเพราะอะไรรู้ไหมครับทุกท่านนะในการทำระบบในงวดนี้นะในรอบนี้คือไม่ว่าท่านจะไปที่สำนักงานไม่ว่าท่านจะไปที่ธนาคารหรือท่านทำเองโดยใช้โทรศัพท์มือถือนั้นนะครับระบบเนี่ยเป็นระบบออนไลน์ที่มีอยู่ระบบเดียวคือจุดเดียวนะเมื่อมีการเข้าใช้งานกันมากๆนะเป็นแสนๆคนเนี่ยแสนๆเครื่องเนี่ยที่เข้าไปใช้ระบบเนี่ยนะก็จะทำให้เกิดการล่าช้าและก็ค้างขึ้นนะครับ เนี่ยแหละแล้วก็เลยทำให้เมื่อวานนี้มีหลายคนตรวจสอบนะบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยไปตรวจสอบได้3เขียวแล้วนะแต่ตอนนี้เหลือแค่2นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะบางคนเนี่ยยืนยันตัวตนมาตั้งแต่วันที่1นะครับพอถึงวันที่2และวันที่3คือวันนี้นะท่านจะต้องได้สีเขียว3อันแล้วนะสีเขียวติ๊กถูกที่1ติ๊กถูกที่2ติ๊กถูกที่3ท่านจะต้องได้3ติ๊กถูกแล้วแต่เมื่อวานเนี่ยมีคนไปตรวจสอบนะตอนแรกก็ขึ้น3แล้วแต่พอตรวจสอบไปตรวจสอบมาอ้าวกลายเป็นสีเขียวที่3หายไปนะครับอันนี้เกิดจากระบบนะครับเกิดจากระบบของตัวระบบเองไม่ได้เกี่ยวกับความผิดพลาดของเรานะเดี๋ยวยังไงนะใครที่อยากจะเช็คให้ชัวร์เช็คให้แน่นอนเช็คให้ชัดเจนนะเมื่อระบบเปิดนะ6โมงเช้านะ6โมงเช้านะนี่ยังไม่6โมงเช้านะครับพอถึง6โมงเช้าปุ๊บ ลองเข้าไปเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับลองเข้าไปเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสีเขียวที่3เนี่ยขึ้นหรือยังนะครับในกรณีที่ท่านไปยืนยันตัวตนมาแล้วนะอ่ะอันนี้ก็น่าจะคลายข้อสงสัยกันไปนะครับเกี่ยวกับระบบล่มระบบรวนเว็บไซต์เข้าไม่ได้ค้างต่างๆนะหรือที่ทางธนาคารแจ้งมาหรือทางหน่วยงานแจ้งมาว่าระบบมันค้างเมื่อวานเนี่ยค้างช่วงบ่ายนะบอกเลยค้างในช่วงบ่าย แล้วช่วง กลางคืนนะน่าจะมีการใช้งานได้แล้วแล้วเช้าเนี้ยลองเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับสมาชิกที่เข้ามาติดตามนะครับเช็คอีกครั้งหนึ่งวันนี้ลองเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าสีเขียวที่3ขึ้นหรือยังนะสำหรับคนที่ไปยืนยันตัวตนมาแล้วนะท่านต้องเช็คอีกครั้งหนึ่งต้องให้สีเขียวที่3ขึ้นนะครับ แล้วก็คำถามที่ว่านะไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ได้ไหมบอกเลยว่า ไม่ได้นะครับการยืนยันตัวตนต้องเดินทางไปที่3ที่นี้ก็คือกรุงไทยออมสินธกส.
เท่านั้นนะครับมี3ที่นี้เท่านั้นที่สามารถยืนยันตัวตนให้ท่านได้นะครับหน่วยงานอื่นไม่ว่าจะเป็นอำเภอสำนักงานเขตคลังจังหวัดเนี่ยเขาตรวจสอบข้อมูลให้ได้เท่านั้นเขายืนยันตัวตนให้ท่านไม่ได้นะหน่วยงานที่รับยืนยันตัวตนมี3ที่กรุงไทยออมสินธกส.เท่านั้นนะครับมี3ที่เท่านั้นนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะบรรยากาศนะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแหละแต่ว่าตอนบ่ายก็จะมีติดขัดนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะลองดูกันอีกสักรอบนะใครที่ไปเมื่อวานแล้วยังไม่สำเร็จนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการยืนยันตัวตนอะไรต่างๆนะเมื่อท่านทำเรียบร้อยแล้วนะ แล้วขึ้น3เขียวเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอสรุปให้ได้เลยว่าใครที่ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วหลังจากยืนยันตัวตน1วันท่านเช็คใช่ไหมแล้วสีเขียวที่3มันขึ้นอันนั้นท่านไม่ต้องดำเนินการใดๆแล้วนะใครที่ เช็คหลังจากยืนยันตัวตนแล้วนะ1วันนะไปเช็คนะอีกรอบหนึ่งนะ สีเขียวที่3ขึ้นแล้วท่านไม่ต้องดำเนินการใดๆและนะรอใช้สิทธิ์ วันที่1เมษาได้ทันทีอันนี้คือไม่มีปัญหาและ ไม่รู้อะ จะระบบจะล่มหรือจะอะไรไม่รู้แต่เราได้เขียวที่3มาแล้วอันนั้นคือจบนะจบแล้วนะครับทีนี้ บางสถานที่บางสำนักงานเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้เลยนะว่า จะต้องดำเนินการอย่างไรเมื่อท่านสแกนใบหน้าเสร็จหรืออะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ไม่รู้นะ ถ้าให้ชัวร์นะในเรื่องต่างๆทั้งหมดนะถ้าให้ชัวร์ ในการปรึกษาในการขอข้อมูลนะไม่รู้แหละท่านจะติดขัดเรื่องอะไร ผมแนะนำให้ไปที่ธนาคารกรุงไทยนะธนาคารกรุงไทยเพราะว่าถ้ามันติดขัดอันนั้นอันนี้นะแต่ละคนแต่ละกรณีเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะให้ท่านไปปรึกษาที่กรุงไทยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับกรุงไทยเป็นคนที่ทำระบบนี้ขึ้นมาและธนาคารกรุงไทยเป็นต้นเรื่องนะไม่ว่าท่านจะยืนยันตัวตนไม่ว่าท่านจะยื่นอุทธรณ์นะคำถามที่มีมามากที่สุดก็คือ การยื่นอุทธรณ์ลักษณะการยื่นอุทธรณ์วิธีการยื่นอุทธรณ์ทำอย่างไรแบบที่ถูกต้องนะผมก็ไม่สามารถจะชี้แจงได้ในทุกกรณีที่ท่านถามมานะครับทีนี้ ถ้าสงสัย นะอยากจะ รู้เลยไปที่ธนาคารกรุงไทยในเรื่องต่างๆนะทั้งหมดเลยนะครับผมบอกเลยว่าบางทีผมก็อ่านช้าตอบช้าอะไรเงี้ยบางที1ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วผมค่อยกลับมาอ่านอะไรเงี้ยบางทีผมพักกินข้าวหรืออะไรเงี้ยนะก็อาจจะตอบทุกท่านช้าไปสักนิดนึงแหละนะแต่ตอบทุกคนแน่นอนนะใครถามเข้ามาผมตอบทุกคนแน่นอนคอมเมนต์เข้ามาถามเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ นะครับอันนี้ ก็อัปเดตกันว่าเมื่อวานนี้มีเกิดขึ้นในลักษณะระบบล่มแล้วก็ระบบรวนนะวันนี้นะลองเข้าเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับพี่ก้อยบอกว่าเช็คยังไงเขียวที่3ก็เข้าไปเช็คผ่านทางหน้าเว็บนะครับเช็คผ่านทางหน้าเว็บนะครับหรือ โทรศัพท์ก็ได้นะโทรศัพท์ก็สามารถเช็คได้ว่าเขาก็จะมีเสียงตอบรับมาว่าท่านยืนยันตัวตนสมบูรณ์แล้วยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะเช็คจะเช็คได้2รูปแบบนะ เช็คได้2รูปแบบนะครับ เช็คผ่านเว็บอ่ะจะเห็นที่สุดนะเช็คผ่านเว็บจะเห็นมากที่สุดนะครับพี่ประกายบอกว่าเมื่อวานไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่แล้วไปสแกนหน้าใหม่ก็ยังไม่ผ่านนะแต่ทางออมสินบอกว่ารับข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ต้องไปสแกนหน้าที่กรุงไทยนะครับไปที่กรุงไทยครับพี่ประกายแน่นอนที่สุดเพราะกรุงไทยเป็นคนทำระบบจากที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี่แหละนะไปที่กรุงไทยนะครับสวัสดีพี่สำรวยด้วยนะครับสวัสดี พี่ลีมด้วยนะครับพี่สิริพรด้วยนะครับ เว็บทำไม่เป็นใช่ไหมพี่ก้อยโทรก็ได้ครับ 021092345 นะครับสำหรับเช็คเนี่ยเช็คว่าเราได้เขียวที่3หรือยังนะครับพี่ก้อยลองโทรได้ครับหมดเขตในการแสดงตัวตนวันไหนนะครับพี่เอลากอนถามมาเนาะหมดเขตการยืนยันตัวตนนะครับไม่มีหมดเขตนะแต่จะให้เร็วที่สุดให้ไวที่สุดจะได้ใช้วันที่1เนี่ยนะท่านต้องเสร็จแล้วเสร็จเนี่ยภายในวันที่26คือวันที่26คือวันสุดท้ายแล้วกันอะพูดอย่างนี้การยืนยันตัวตนนะ26นี้26มีนาคมเป็นวันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปดูในเรื่องถัดไปนะครับเรื่องนี้น่าจะไม่มีปัญหานะครับสำหรับอัปเดตเมื่อวานเนาะระบบก็จะมีการล่มนะครับในช่วงบ่ายๆนะครับวันนี้ลองเช็คกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าสีเขียวที่3ขึ้นหรือเปล่านะใครมีปัญหาติดขัดอะไรต่างๆสามารถทิ้งคอมเมนต์สอบถามในเรื่องต่างๆเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับในเรื่องของระบบนะเมื่อวานนี้มีการล่มมีการรวนกันด้วยนะครับ